และนี่คือทาทามอเตอร์ที่จะกลับมาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ คิดว่าปีนี้ทาทามอเตอร์ประเทศไทย น่าจะเอาจริงนะครับกับการกลับมาในครั้งนี้ครับ เพราะรู้สึกว่า คือ แบบพยายามเน้นให้มีศูนย์บริการมากขึ้นเท่าที่ศึกษามานะครับแล้วก็รูปแบบก็ให้มีมากขึ้น คือถ้าศูนย์บริการมากขึ้นยังไงยอดก็ต้องมากขึ้นนะครับคิดว่ากลับมาครั้งนี้น่าจะ ดีขึ้นนะ คิดว่าเพราะว่าตัว เสน่ห์ก็ชอบนะ ตัวเนี้ย แต่คือว่ามันเป็นตัวเล็กมันจะมีตัวใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของรถแล้วก็บรรทุกของคือตัวรถแบบเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะทำให้เป็นแบบ โรงแรมใช้อันนี้ก็ ทางทาทาเขาก็จัดให้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ เราก็ขึ้นไปนั่งได้ นะครับ ส่วนข้างนู้นก็เป็นตู้ทึบ แล้วก็ทำซ้อมบรรจุของไว้ ซึ่งหลังคา ของตู้ทึบด้านบนนู้นนะครับ สามารถเก็บของสามารถวางของได้หรือทำที่กั้นต่างหาก เพื่อเอาไว้เก็บของที่แบบ ที่ไม่ให้ร่วงไม่ให้หล่นอะไรประมาณนี้ได้นะครับ ก็ทาทาด้านไหนรถเหรอ ด้านไหนรถคิดว่าก็ นี่ครับทาทาด้านไหน กระจกจะไม่มีที่หมุนนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้า นี่นะครับเราก็ขึ้น หนูจะขึ้นอย่างนี้ ตอนนี้ขึ้นมานั่งในทาทา ซูเปอร์เอทแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ต่อไฟไว้กระจกก็เลยทำงานไม่ได้ ก็เบาะนั่งสองตอน สองคนไม่ใช่สองตอนนะนี่คือด้านหน้า ในคอนโซลรถของทาทาซูเปอร์เอทมินนะครับ ไม่มีวัดรอบนะครับเพราะว่าเป็นรถใช้งาน เพื่อเอามาแข่งกับ Suzuki Carry โดยเฉพาะ คือกลุ่มตลาด ก็เป็น5เกียร์รวมเกียร์ถอยหลังนะครับเบาะคนขับสามารถปรับขยับได้นะครับ นี่อันนี้ปรับขยับแล้วยังไม่พอปรับอีก ปรับแทบสุด แต่ส่วนของคนนั่งไม่สามารถปรับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเปิดดูเครื่องอะไรเราก็เปิดจากที่นี่นะครับ เราก็ต้องพับเบาะข้างนู้นลงมาก่อน พับพนักพิงลงมาปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นเพื่อดูเช็คน้ำมันเครื่องเติมน้ำหม้อน้ำอะไรประมาณนี้ ส่วนเครื่องของ Super 8 Mint จะเป็น เครื่องดีเซล 1,400 ซีซีนะครับ นี่เก๊ะก็เป็นเก๊ะเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก ด้วยความว่าไม่ใหญ่มากเพราะมีด้านบนเอาไว้สำหรับวางเอกสารกระจุกกระจิกที่แบบจะใช้ด่วนหรือโทรศัพท์วางนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ตรงคันเกียร์นี่มีนี่ช่องชาร์จไฟ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ซื้อตัวเสียบมาเสียบ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินอยู่นี่ด้วยนะครับ ไฟฉุกเฉิน เปิดปุ๊บปิดปั๊บเหมือนกันนี่เอาสิ นะครับ แล้วก็ ฮีเตอร์มีที่มีอะไรเนี่ยฮีเตอร์ มองไปสิงานเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็สำหรับกระจกซ้ายขวานะครับ กระจกซ้ายกระจกขวา แล้วก็ตัวนี้มีเครื่องเสียงมาให้ ก็คือในระดับที่สามารถฟังเพลงได้ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเหงาเวลาขับ ก็คือสามารถต่อสายได้ แล้วก็มีที่เสียบ USB นี่นะครับเป็นสำหรับแบบเสียบแฟลชไดรฟ์ฟังเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือภายในของ Super 8 Mint นะครับ นี่ ปีกมือก็อยู่ตรงนี้ ก็ตัวเล็กกระทัดรัดกำลังดีนะครับสำหรับคนที่ อยากจะ มีไว้สำหรับใช้งาน นะครับ ก็ตอนนี้ก็กลับมาทำตลาดอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังนะครับสำหรับการกลับมาครั้งนี้ของ ทาทาครับ